แรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ก็ทำไป มูลวัว มูลวัว ไม่ใส่ก็ นั่นไหนเอาฮอร์โมนมาหดเนาะ คันเอาฮอร์โมนมาหดก็จะงามกว่านี้อยู่ นี่ที่ละหญ้า ก็หญ้าผักชีลาวก็เป็นแดงๆ หินๆ บุญขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่ในฮั้วในสวนกะเว้าแวะๆ ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ หน้าเว้าแวะๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ ขอบคุณในการรับชม เอาหญ้าให้พริก เข้าฮั้วเข้าสวน ขอบ เกือบลาวเอาอันต้นหอมตัวนี้ หอมกับหญ้าคือกัน หอมกับหญ้าคือกัน เกือบไม่ร่ม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี แรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ก็ทำไป ชมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี แรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ก็ทำไป เอาหุ่น เอาหุ่นพี่น้องเอ้ย อันหอมปลูกไว้วังหัน ก่อนฝนหัน บาดนี้หุ่นขึ้น หญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ มูลวัว มูลวัว ไม่ใส่ก็งอกแงก เพราะว่ารก รกหญ้า ต้นหญ้าขึ้น อย่าเผาไล่หูไล่ตาเลย หญ้าเหี่ยวหมู หญ้าเหี่ยวหมูเนาะ ภาษาอีสานก็สิฮู้จักเนาะ ก็บ่งามค่ะ เพราะว่าใส่แต่ขี้งัว ใส่เอาขี้วัวใส่นะคะ AI นะคะ ฝนตกมาใส่เนี่ยก็งามขึ้นคราวเดียว คราวเดียวก็งาม เอาหญ้าให้พริก เข้าฮั้วเข้าสวน ขอบคือหัวแห้ว ก็สิตีงอกๆ แงกๆ เนาะ คนยังมีชีวิตก็ต้องตีงเนาะค่ะเนาะ คนยังมีชีวิตอยู่ก็ตีง ชมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ผักชีลาวก็เกิดอยู่ ผักชีลาว หว่านใส่นำกันเนาะ มันก็เกิดอยู่ มันก็บ่ทันคือหัวแห้ว ก็สิตีงอกๆ แงกๆ เนาะ คนยังมีชีวิตก็ต้องตีงเนาะค่ะเนาะ คนยังมีชีวิตอยู่ก็ตีง หอมแบ่ง เอ้า พี่น้องให้มา ก็ได้มาปลูกไว้ พอได้เก็บใส่ป่นใส่แจ่ว งอกแงกๆ เพราะว่ารก ลกหญ้า ต้นหญ้าขึ้น อย่าเผาไล่หูไล่ตาได้ เอาหุ่น เอาหุ่นพี่น้องเอ้ย อันหอมปลูกไว้ว่างหัน ก้อนฝนหัน วันนี้หุ่นขึ้นหญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ มาลกหญ้า ลกหญ้าออกให้เพิ่น หอม หอมแบ่ง หอมแบ่ง งอกแงก เพราะว่าลก ลกหญ้า ต้นหญ้าขึ้น อย่าเผาไล่หูไล่ตาเลยหญ้าเหี่ยวหมู หญ้าเหี่ยวหมูเนาะ ภาษาอีสานก็สิฮู้จักเนาะ มูลวัว มูลวัว ไม่ใส่ก็ เอาหญ้าปกไว้ โอ้ย เวลาลกก็ขึ้นเบิดอโลด มันจะเป็นหัวนี่ คือหัวแห้ว คือหัวแห้ว คือต้นแห้ว ต้นบ่เป็นแบบนี้หรอกแห้วนะ แต่ว่าหัวเพิ่นคือ โอ้ย ก็บ่งามเนาะ พี่น้องคะ ลกออก ถอนออก เอาหุ่น เอาหุ่น พี่น้องเอ้ย อันหอมปลูกไว้ว่างหัน ก้อนฝนหัน บาดนี้หุ่นขึ้น หญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ หญ้าเหี่ยวหมู หญ้าเหี่ยวหมูเนาะ ภาษาอีสานก็สิฮู้จักเนาะ ผักชีลาวก็เกิดอยู่ ผักชีลาว หว่านใส่นำกันเนาะ มันก็เกิดอยู่ มันก็บ่ทัน AI เอาหญ้าให้พริกเพิ่นว่า ก็บ่งามค่ะ เพราะว่าใส่แต่ขี้งัว ใส่เอาขี้วัวใส่นะคะ AI เกือบลาวเอาอันต้นหอมตัวนี้ หอมกับหญ้าคือกัน หอมกับหญ้าคือกัน เกือบมัน ฝนตกมาใส่เนี่ยก็งามขึ้นคราวเดียว คราวเดียวก็งาม ผักชีลาวก็เกิดอยู่ ผักชีลาว หว่านใส่นำกันเนาะ มันก็เกิดอยู่ มันก็บ่ทัน เอาหุ่น เอาหุ่น พี่น้องเอ้ย อันหอมปลูกไว้ว่างหัน ก้อนฝนหัน บาดนี้หุ่นขึ้น หญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ ชมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ลกเอา นั่นไหนเอาฮอร์โมนมาหดเนาะ คันเอาฮอร์โมนมาหดก็จะงามกว่านี้อยู่ นี่ที่ละหญ้า กอหญ้าผักชีลาวก็เป็นแดงๆ หินๆ เอาหญ้าให้พริก เข้าฮั้วเข้าสวน ขอบ ผักซีลาวก็เกิดอยู่ ผักซีลาว หว่านใส่นำกันเนาะ มันก็เกิดอยู่ เพิ่นก็บ่ทัน มาลกหญ้า ลกหญ้าออกให้เพิ่น หอม หอมแบ่ง หอมแบ่ง แรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ก็ทำไป ชมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี นั่นไหนเอาฮอร์โมนมาหดเนาะ คันเอาฮอร์โมนมาหดก็จะงามกว่านี้อยู่ นี่ที่ละหญ้า กอหญ้าผักชีลาวก็เป็นแดงๆ หินๆ มันจะเป็นหัวนี่ คือหัวแห้ว คือหัวแห้ว คือต้นแห้ว ต้นบ่เป็นแบบนี้หรอกแห้วนะ แต่ว่าหัวมันคืออยากปลูกกิน พอได้อยากได้กินล่ะ ปลูกไว้ก็ได้กิน เฮาปลูกหยัง นะคะ ฝนตกมาใส่แน่ก็งามขึ้นคราวเดียว คราวเดียวก็งาม ชาวสวนก็เป็นจังซี่ล่ะ ลักษณะนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ชาวฮั้ว ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนาเนาะ ปลูก ผักชีลาวก็เกิดอยู่ ผักชีลาว หว่านใส่นำกันเนาะ มันก็เกิดอยู่ เพิ่นก็บ่ทัน นะคะ ฝนตกมาใส่แน่ก็งามขึ้นคราวเดียว คราวเดียวก็งาม ชาวสวนก็เป็นจังซี่ล่ะ ลักษณะนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ชาวฮั้ว ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนาเนาะ ปลูกลกเอา คือหัวแห้ว ก็สิตีงอกๆ แงกๆ เนาะ คนยังมีชีวิตก็ต้องตีงเนาะค่ะเนาะ คนยังมีชีวิตอยู่ก็ตีง เกือบลาวเอาอันต้นหอมตัวนี้ หอมกับหญ้าคือกัน หอมกับหญ้าคือกัน เกือบบุญขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในฮั้วในสวนกะเว้าแวะๆ ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ หน้าเว้าแวะๆ อยู่จังซี่ล่ะ ขอบคุณในการรับชมแรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่ก็ทำไป โอ้ย กะบ่งามเนาะ พี่น้องค่ะ ลกออก ถอนออก กะบ่งามค่ะ เพราะว่าใส่แต่ขี้งัว ใส่เอาขี้วัวใส่นะคะ AI งอกแงก เพราะว่าลกหญ้า ต้นหญ้าขึ้น อย่าเฝ้าลายหูลายตาเด้อ บุญขอบคุณในการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในฮั้วในสวนกะเว้าแวะๆ ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ หน้าเว้าแวะๆ อยู่จังซี่ล่ะ ขอบคุณในการรับชม เอาหญ้าปลูกไว้ โอ้ย เวลาลกก็ขึ้นเบิดอรวด ก็บ่งามค่ะ เพราะว่าใส่แต่ขี้งัว ใส่เอาขี้วัวใส่นะคะ AI มูลวัว มูลวัว ไม่ใส่ก็ เอาหุ่น เอาหุ่นพี่น้องเอ้ย อันหอมปลูกไว้ว่างหัน ก้อนฝนหัน ว่านี่หุ่นขึ้นหญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ อยากปลูกกิน พอได้อยากได้กินละ ปลูกไว้ก็ได้กิน ถ้าปลูกหยัง